สวัสดีครับวันนี้พบกับผมเสกสรรขายที่ดินนะครับครับวันนี้ผมพามาดูที่ดินสวยๆนะครับของเราอยู่ในเขตเทศบาลนะครับ สวยนะครับแปลงนี้นะครับเหมาะทำจัดสรรนะครับหรือว่าจะทำโครงการต่างๆนะครับของเราเหมาะเลยนะครับ ครับที่ดินของเราเนื้อที่ ยี่สิบเจ็ด ไร่ สาม งานกับอีก หกสิบหก ตารางวานะครับของเราอยู่ที่ตำบลเจ้าเจ็ดอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับของเราอยู่ไม่ห่างจากโรงพยาบาลเสนานะครับที่ว่าการอำเภอเสนานะครับห่างจากเราประมาณกิโลกว่าเองนะครับการคมนาคมนะครับสะดวกสบายนะครับนะครับจะทำโครงการบ้านจัดสรรจัดสรรที่ดินขายนะครับแปลงนี้ถือว่ามีอนาคตแน่นอนนะครับของเราอยู่ในเขตเทศบาลนะครับ นี่นะครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับเราออกไปด้านหน้านะครับถนนเทศบาลนะครับก็อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ เมตรเองนะครับนิดเดียวนะครับครับเดี๋ยวผมให้ดูเส้นทางการเดินทางก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดแปลงที่ดินกันนะครับ ครับจากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับ เราวิ่งไปประมาณ ร้อยเมตรนะครับเราจะไปถึงโรงพยาบาลเสนานะครับอยู่ด้านหน้านี้เลยนะครับครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไป ที่ว่าการอำเภอเสนานะครับก็อยู่ประมาณสองกิโลนะครับ ครับถ้า เอฟ ซี ผมมาจากทางเวสเกตนะครับก็อยู่ที่ประมาณห้าสิบหกกิโลนะครับแล้วก็จากตรงแปลงที่ดินของเรานะครับไปถึงตัวจังหวัดปทุมธานีนะครับก็อยู่ที่ประมาณสี่สิบกิโลนะครับของเราถือว่าไม่ไกลจากกรุงเทพมากนะครับจะมาทาง ปทุมทางเสนานะครับได้หมดเลยนะครับถือว่าสะดวกสบายนะครับพอเราเข้ามานี่นะครับ นะครับตรงเข้าไปนี่นะครับก็ถึงที่ดินของเราแล้วนะครับ ครับอ่ะผมพาไปดูรายละเอียดที่ดินของเรานะครับนี่ครับลักษณะรูปแปลงที่ดินของเรานะครับเป็นแบบนี้เลยนะครับ ครับด้านนี้นะครับที่ผมยืนอยู่ผมยืนอยู่มุมนี้นะครับในตรงถนนนี่นะนี่ครับอ่ะผมย้อนกลับนิดนึงนะครับ นี่ครับจากถนนเข้ามานะครับ นี่นะครับเพื่อที่ให้ เอฟ ซี ได้เห็นนะครับจะได้ไม่งงนะครับนี่คืออ่านี่คือถนนเทศบาลนะครับพอผมเข้ามานี่นะครับก็อยู่ตรงนี้นะครับนี่ ครับด้านนี้นะครับจะกว้างอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบเมตรนะครับนี่ครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเมตร นี่ครับแนวเขตนะครับอยู่ตรงประมาณทีมงานผมนะครับเสาเขตเราอยู่นี่นะครับจากตรงที่ทีมงานผมยืนอยู่นะครับอ่าผมหมุนตัวนะครับฟื้บไปนู่นเลยนะครับ จนไปถึงถนนคอนกรีตอีกด้านหนึ่งนะครับครับด้านนี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบเมตรนะครับ นี่ครับของเราจะเป็นแปลงที่ปลูกข้าวอยู่นะครับ ครับที่ดินของเราเนื้อที่ ยี่สิบเจ็ดไร่สามงานหกสิบหกตารางวานะครับเจ้าของขายอยู่ที่ไร่ละ เจ็ดแสนห้าหมื่น นะครับของเราเป็นโฉนดคุดแดงนะครับนะครับสำหรับท่านที่มองหาที่ดินนะครับอยู่ในแหล่งความเจริญใกล้ความเจริญนะครับแปลงนี้ถือว่าเหมาะมากนะครับหรือว่าซื้อแล้วนะครับเก็บเอาไว้ก่อนนะครับให้เศรษฐกิจดีหรือว่าอะไรดีขึ้นนะครับจะทำจัดสรรที่ดินขายจะทำโครงการบ้านต่างๆนะครับเหมาะเลยนะครับนะครับเรามองไปรอบๆนะครับเราจะเห็นบ้านคนเยอะแยะเลยนะครับแปลงนี้ถือว่าเหมาะนะครับ ครับของเรานะครับด้านโน้นนะครับจะมีถนนอีกด้านหนึ่งนะครับเป็นถนนคอนกรีตนะครับนะครับด้านโน้นนะครับสามารถเข้าออกได้สองทางนะครับจะเป็นทางที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ก็เข้าได้นะครับอันนี้เป็นถนนของเทศบาลเขานะครับเข้าออกได้เลยนะครับหรือว่าจะเป็นด้านโน้นนะครับด้านโน้นนะครับด้านโน้นจะเป็นถนนคอนกรีตอีกด้านหนึ่งนะครับ ครับเข้าออกได้ สองทางเลยนะครับ นะครับต้องปรับพื้นที่ถมหน่อยนะครับเคลียร์ให้สวยเลยนะครับ เนี่ยครับถือว่าที่ดินอยู่ในแหล่งความเจริญนะครับ นี่นะครับแนวเขตของเรานะครับ นี่ครับจากตัวนี้นะครับ อ่านี่ครับ ผมย้อนกลับนะครับอ่าผมหมุนตัวย้อนกลับนะครับฟืบไปนู่นเลยนะครับ นะครับไปถึงถนนคอนกรีตด้านโน้นนะครับก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบเมตรนะครับ นะครับแล้วก็จากเสาเขตเราตรงนี้นะครับเราไปนี่นะครับเนี่ยตรงไปนี่นะครับเนี่ย ตรงหัวนิ้วโป้งผมนะนี่นะครับตรงนี้ นี่นะครับตรงนี้นะครับเราไปอีกนะครับก็อยู่ที่ประมาณสี่สิบสองนะครับพอสี่สิบสองนะครับของเราก็ขยักหน่อยนะครับนะครับผมพามาดูแนวเขตเรานะครับ ครับด้านที่หันหน้าขึ้นไปทางถนนเนี่ยนะครับเนี่ยครับด้านเนี้ย จะเป็นทางทิศใต้นะครับ ครับก็ขอฝากด้วยครับท่านใดที่อยากจะดูพื้นที่จริงนะครับอยากจะดูหน้างานนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับที่เบอร์โทรผมศูนย์ เก้า แปด เก้า หนึ่ง ห้า แปด เก้า เจ็ด สี่นะครับ นี่ครับหรือว่าเราซื้อไว้แล้วนะครับเรายังไม่ทำอะไรช่วงนี้นะครับเราก็ให้คนเขาเช่า ทำนาไปก่อนนะครับ นะครับพอเศรษฐกิจดีนะครับเราอยากจะทำโครงการทำอะไรนะครับนะครับเราก็สามารถทำได้เลยนะครับ นู่นครับถนนคอนกรีตนะครับด้านโน้นนะครับ รถ บรรทุกดินนะครับสามารถวิ่งได้นะครับนี่นะครับ ที่รถวิ่งอยู่นะครับ นี่นะครับหลักเขตเราถึงตรงนี้นะครับ นี่ครับพอถึงตรงนี้นะครับของเราก็จะขยักมานี่ นี่ครับ ขยักมาตรงนี้นะครับ นี่พอขยักมานี่นะครับ ของเราก็จะเลี้ยวละนี่ครับเลี้ยวมานี่ นี่ครับเลี้ยวไปนี่นะครับ เนี่ยเรามองไปจะเห็นเสาอยู่นะครับแล้วขยักขึ้นไปอีกหน่อยนะครับนะ จับมุมนี้เลยนะครับนี่นี่ นี่ครับตรงโน้นนะครับนะนี่ครับ แล้วก็จะไล่ตรงขึ้นไปหาตรงทิวต้นยูคาลิปตัสนะครับ ติดแนวยูคาลิปตัสนะครับของเราก็จะตรงแล้วนะครับตรงไปนู่นเลยนะครับ เนี่ยครับของเราจะมีเพื่อนบ้านนะครับล้อมรอบ นะครับหมดเลยนะครับ เนี่ยนะครับตรงที่ขยักนะครับนะก็คือตรงขยักจุดสุดท้ายแล้วตรงนี้นะครับเนี่ยเนี่ยมานะครับ พอมานี่นะครับเราก็จะ เลี้ยวนะครับนะครับ ไปนู่นเลยนะครับตรงทิวต้นยูคาลิปตัสนะครับ ครับนี่นะครับ แนวเขตเรานะครับ นะครับแล้วก็ด้านนี้นะครับอ่าผมหมุนตัวปื๊บไปนู่นเลยนะครับนี่ครับตรงไปนี่นะครับก็ประมาณสามสิบเจ็ดเมตรนะครับไปนี่นะครับ พอไปถึงตรงต้นยูคานะครับด้านโน้นจะตรงเลยนะครับตรงไปด้านโน้นนะครับจะอยู่ที่ประมาณสองร้อยเก้าสิบเมตรนะครับตรงไปนะครับจนไปถึงแนวเขตเราด้านนี้นะครับ ทั้งหมดเนี่ยครับจะเป็น แปลงที่ดินของเรานะครับ ครับวันนี้ผมเสกสรรขายที่ดินนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์นะครับ เอฟ ซี ที่อยู่ในเมืองไทยนะครับแล้วก็ เอฟ ซี ที่อยู่ต่างประเทศนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับนี่นะครับโรงพยาบาลเสนานะครับห่างจากเรานิดเดียวเองนะครับ ครับวันนี้ผมบ๊ายบายขอบคุณทุกท่านครับ